คุณแม่แม่หยอกผมอีกแล้วว่าแม่หยอกจอร์ดอ่ะ แม่หยอกจอร์ดอ่ะ คุณแม่ครับ ผมคิดถึงคุณแม่มากเลยรู้ตัวไหมครับ
แม่ก็เช่นกัน
คุณแม่ครับวันไหนไม่เห็นหน้าคุณแม่ผมนอนไม่หลับเลยครับ
แม่ก็เช่นกัน
เอาเลย
จอร์จ
คุณแม่ครับ สิ้นเดือนนี้ค่าน้ำค่าไฟค่ารถผมมาแล้วครับ
แม่ก็เช่นกัน
แม่ครับ
จ้า
แม่มาเที่ยวแบบนี้ แล้วผัวที่บ้านแม่ไม่ว่าเหรอครับ
อุ้ย ไอ้อ้วนลำสันเตียนนั่นน่ะเหรอลูก หนูก็จอไปทางกินน้ำลูกนั่งหอบอยู่ข้างอ่างอะลูกแม่ แม่อย่าหาอะไรที่มันโอ้ยจริงๆเลยเสียเวลาดูซีรีส์จีนแม่มากเลยลูก
โอ้ยเชี่ย
จาแปลก
นี่เป็นหวัดแล้วฮะ
ระวังนะตอนนี้ไข้หวัดใหญ่ระบาดอยู่นะคะคุณ
โทษทีนะเจ๊
คุณแม่
โอ้โหเอาใจลูกค้าดีมาก
อุ้ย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 เอาไปลูกเอาไปลูกอีกอีกลูกเอาอีกเอาอีกลูก อีกอีกอีกเอาอีกเอาอีกลูก
อะไรเงี้ย
เอานิดๆหน่อยๆก็พอแล้ว ต้องไปใส่สุดอะไรขนาดนั้น
เจ๊เจ๊ก็อยากให้ผมใส่สุดครับ
ใจเย็นๆร้านเราแค่ entertain แต่ไม่ต้องมีอะไรเข้าใจป่ะเอาแบบว่าเอ่อให้ entertain ลูกค้าให้ลูกค้ามีความสุข
ครับผม
เป็นไงดีเนาะไหม
โอเคไหมครับเดี๋ยว
ใจ
เจ๊ชอบไหม
ชอบ
หล่อมากหล่อมากเจ๊ของเจ๊ต้องสไตล์ยุโรป ฝรั่งฝรั่งหน่อย สูงประมาณสองร้อยยี่สิบเซน
ๆฮะ
นั่นเปรตแล้วมั้ง
ร้อยยี่สิบเซนไม่ไหวนะ
ของเขาของเขา
เจ๊สูงไหมเมื่อกี้พูดเจ๊หรอ
ไม่ใช่เจ๊ไม่ใช่เจ๊นี่เลยเจ๊ใหญ่เลยเจ๊ใหญ่เลย
รอก่อนมึงเลย
โอเคนี่
น้ำเดินเลยค่ะ
เอ๊ะจอร์จได้ข่าวว่าเปลี่ยนเป็นชื่ออารมณ์แล้วไม่ใช่เหรอ
บางทีผมก็กดไว้บ้างครับ
เจ๊เดี๋ยวผมแนะนำเด็กอีกคน
จัดเลย
อ่า อ่ามิเชล เร็ว Come on
มิเชล
Come on man.